เจ้าปูจะเอาแปลงน้ำ จะรอดงมป้าป่าก็จะเอาป่าแต่มันหนีมือว่า
โอ้
เออเออเออ เนี่ยป่า เนี่ยป่าแบบนี้แล้ว
ในในโทษ
เออเออ ปลาหลิม
เป็นปลาซิวนักเจ้าเขาซ่อนได้ซ่อนได้นะปลาซิวนี่นะ
อืม
นี่พอละตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวนี่ตัวนี่ตัว นี่ก็เข้าได้เออ เออนะนี่
ปูกินข้าวหมดแล้วเจ้า
กินข้าว
เออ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  เดี๋ยวสักคำมากิน
นี่สองตัวปุ้นถึงสามตัว
อืมเอาได้ได้เลย สองตัวสามตัว
นี่ นำตัวนำตัวนำตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเออ
อีกตัวนึง
ปูไม่เอาหมดเลยโอ้แมง
อันนี้เป็นนาแพงเองนะเจ้าเนาะถ้าเป็นนาคนอื่นก็จะบลงเจ้อีนะเจ้า นี่เป็นนาเจ้าของ
ไปแล้วเนาะ
อืม
คนป้าอยู่กินแรง
นี่ มาปูนี่อีกสองตัวสามตัว
ป่า
ฮะพี่น้องเลย แม่แม่ปูนี่สามสี่ตัวสามตัวหัน
อืมนี่ค่ะ
นี่พี่น้องพอนี่
เข้าเดี๋ยวหมด
สองตัว นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้แล้ว
ปุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวไตแล้วไตแล้ว นี่สองตัว ตะกี้อยู่นี่เนี่ยนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นหลังนี่แม่
อืม อืมก็ตอนนั้นก็ เออไม่เข้าใจ
แม่แม่เข้าตา
อืม
มันมาตัวแสงไฟนะกะ นี่เนี่ยนี่
อืม
นี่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 เออ
ปูแม่ ปลาหายปุ๊บได้สักตัว
นี่นี่ปูมตัวนึง มันขึ้นขึ้นไปแล้ว มันได้ยัง
ได้แล้ว เงียบนะ เออได้เนี่ยกลมได้ก็ได้เห็นละ
ปุ่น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  เพ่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  ไปปุ่นละ
เอาได้ได้เลย
ไปล่องนี่ไปแม่ นี่ วาง
ปลาเข้าเหลียวมด
นี่นี่ใส่นี่
เข้าเหลียวมด
เออมันจะบ่จับมันมันก็กินข้าวเฮาเจ้า
อืม นะ อืม อ่ะแมงกก นี่หาสิ หาสิ
เฮ้ยนี่นี่ตัวแม่
อืม
นี่นี่นี่ตัวนี่ตัว
อืม มันผูกเก็ตเห็น อืมปอ ใส่เดี๋ยวนี่ค่ะ
โอ้ให้เดี๋ยวหนึ่งพอละก้าเนี่ย
อืมใส่เดี๋ยวผูกก่อน ไอ้หาสิ
อะไรยังเนี่ย
หาสิหาสิ
โอ้น่ะ
โอ้ นี่มันก็ตาย อืม อ๋อมันกินข้าวไม่ได้เหรอ กินข้าวไม่ได้
เขาเพิ่งกินข้าวเขาน่ะ
กินข้าว
น้ำแห้งแอะไปเลย
ไม่แล้วมันผูกอ่ะ จะเอา ผูกอ้อมกัน
น้ำมันก็มีปูนะ
มันจะลองลองมันขึ้น
นี่
ปลาซิว
นี่ปูนี่ นี่ ตัวนี้น้อง
นี่ปลาหู โอ้โห
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนใจก่อนพอแล้ว
มันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเพ่ นี่นี่ก่อน มันมันมา มันไปไตไปปุ่นละ
หยุดเดิน
หอยเฉลียวเลย กัดเข้าห้องเหมือนกัน
มันอยู่ในหู
ทำเร็วทำเห็นเห็นก่อน
อยู่ในหูกาออกมา
โอ้ ตัวนี้ตัวแม่
อืม โอ้สิดี ดีของเขาของสิดี
แพ่ว่าจะเอี้ยแพ่ว่าจะไปหาข้องใหญ่ๆเอี้ยไว้จับปูน่ะ เอาข้องใหญ่ๆเจ้ย
อืม
มัดมัดแอวมันง่ายดิ
อืม ที่แม่ส่งหาข้อง ปล่อยกุ้งกับว่าหมดไหนใส่ขวาขวาใส่
<laughs> เข้าเป็นหญ้าแล้วตัวนี้มันได้ไปเอาเข้ามันได้เป็นหญ้าเนี่ยเนี่ย
คนเลยลงหาจน
แม่นี่ตัวนี้ตัว
ปลาหายแก๊บเนาะ
ปูปู นี่
อืม ไปถอยไปลงตะลุม อ่าเนาะ คือแล้วมันแม่เข้า
เข้านี่ตัดปลายเข้านะเจ้ากำลังเริ่มตัดไป
แล้วแต่มันปูมันไม่กินไม่ได้ ป่าหายแก๊บเลย
อืม
ได้สักหัว
อืม
ได้ไม่ได้
ไปนะ
นี่ก่อน เอาซุ่มมาคนป้าป่าทำบ่มีซุ่ม
กะให้เดียวนี่ลายแค่นั้นเนาะ
อืม
กะให้เดียวนี่นะ
ค่ะ มาเหรอ โอ้โหเก็บกำ
ข้าวมันหอมกล้าข้าวปลูกใหม่
อืม
มันไม่ตัวตัวตัว แต่มือแม่ตะเกีย
อืม
เออ
นี่ก่อน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ไหนนะ ป่าน้อย เฮ้ป่าน้อยค่ะ โอ้โห ป่าขึ้นที่ไหนได้
นี่ปูปูปู ตัวตัวหนึ่งนี่นี่ นี่นี่
ปลาเข้านะ
นี่นี่
ตัวน้อยแต่งหน้ามันไม่สอนได้ไหม
เดี๋ยวมาดูกันนะเจ้าว่าหนึ่งไห่เนี่ยมันมีปูนักแค่ไหนเดี๋ยวเขามาเทพอกันเนาะ
อืม นะ
บรรยากาศ สวนแพงเจ้านี่กระท่อมน้อยแพงนอนนี่เจ้าจะนอนหลังนี่ ข้างห้องนอนแพงเลย
นี่ก็ทำให้มันเหนียวน้ำ
น้ำให้มันเขาเป็นดอนๆนะ
ป่ามันจะค่อนก่อน จะพอมอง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  เออเห็นไหมเรามาลกยาดูเห็นไหมดู
อืม
ไม่ใช่แต่มาลงข้าม นี่เก็บเหมือนกันสิ
มันจะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ้าวว่างมัน
นี่ปูเจ้า
ปูซ้ำกับปูกิน ตัวอื่นกับใส่ยา
ว่าจะมาจับ มือกำกล้อง
ตัวอื่นกับใส่ยามั้ง อ่ะ
เอาไหมอ่ะ
จะได้นะใส่ข้างกัน มันแมงคกเลย โอ้ ไม่หลาย
ถ้าเบามันก็กัดเข้าเขาเจ้า แล้วเขาก็ไม่ได้ใจยา ให้เดียวเนี่ย
ที่ไหนของป่านี่ พอดีนี่ที่ไหนของ มาแล้ว ตัวเงินไง ตัวเงินไงแล้วแพ้
อืม แล้วเคยเทพอ ตึงค้อนมาเลยเต้น่ะเนาะจับแล้วจับแหมน่ะ
ที่กันนี่ ไป ป่ามาหันละ หู
เนี่ย
เดี๋ยวแต่งน้ำ
เนี่ยงานตัวงานตัวตัว
น่ะอันก็ ไปไหนอะอีละ ปลาก็อยู่ในหม้อ
เดี๋ยวนี่นี่แม่
ยัง
เห็นเห็นเห็นตัวปูปูสองสอง สองปู
ไหน
เพ่เพ่นี่
เออเดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่เร็วเร็วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วสามตัวมันก็
เออเออเดี๋ยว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 ก่อน
นี่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
แต่มันน่ะ สองสามตัวน่ะ นี่นี่ข้างนี่ปอ ตัวสองตัวเลย ยังมีอยู่นะนี่
อืมหันก่อน
เฮ้ยไปไปไป
น่ะหันก่อน
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
หันก่อนนะมันยังมีอยู่เนาะ
นะนะ
อืม
ปุ่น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 
อืม
นี่นี่นี่ เนี่ย
นะมันข้อนนี่หมด มาแล้วนะ
หืมไหน
เดี๋ยวนี้
ไหน
อืม
ตัวน่ะโชโชกล้ามันบ่ อ๋อตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้ากามเนาะ เอา มาให้เดียว
ตีน ตีนอะไรนะอืม อืม มีแล้วลงไปทางหลุม มีแล้วกัน โอ้หลุม นี่นี่นี่มันที่ข้อนี่นะ
อืม
อ้าวสามสี่ตัวสามสี่ตัวสองตัว
ป๋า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 
ไหนไปไหนละ
ไปไหนล่ะ
ไหน
มันไปจะพูดตะเพียที่ลงน้ำเนี่ย
อืม เอาจะได้
เข้าเข้าเข้าแม่เข้ามุนละ
เออ โอ้เนาะปลาอย่างนี้ คนหันบ่หันบ่เอานี่ค่ะ แหม่ม เนี่ยที่ไปจะเอาปูนี่นะ นี่นะเออเมื่อกี้ที่ไหนเนี่ย ปูนี่
ดูกอข้าวแพ้นะเจ้านี่ อันตีปูประกัดก็จะมีกอหน่อยอันนั้นปลูกซ้ำแล้วซ้ำแหมเลยเจ้า
อืม
นี่ปลูกหมูสักกี่รอบแล้วนั่นนี่ มันใบใหญ่ปูมันกัด
ไปไหนเนี่ยที่ระยะไปสองตัวหล่นเอาฝาได้ตัว
อืม
ปลากัน
ตาไว้สักกำเดียวก็มาให้มันก็ได้
มันก็รูดนะ มันก็ลงแล้ว ไปลงแล้วไอ้นี่ เอาไปแฝงน้ำปูแล้วก็ เป็นน้ำปู ต่ำก็ไม่
ต้องมาหาปูก่อน
โม่ได้ก็ต่ำ โม่ป๊อกกินก็ ต่ำ เป็นน้ำต่ำเพราะคนที่สูง อ้าว
อ่ะ
อ้าวบ่นั่นใช่จ้ะ
กลับกันบ่
อืมก็กลับเดี๋ยวก็กลับ
นะ
นี่
ตารอกินข้าวเด้
ฮะ
ตารอกินข้าวนะเดี๋ยวรับท่านะเนี่ย
อืมเอาละ อืมเออเนี่ยปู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  เออนั่น นอนเมา
อืม
แต่ว่าจะมาเมาน่ะ เมานะ โอ้ เออปูหลายอ่ะ มันปลาข้าวหลายปูหลายเอาแล้วนะสองสามตัว
เดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยว เอ๊ะไปไหนล่ะ
ไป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 
อืม อืม
ว่าลงตกตกตก
โดนคลอง คลองนะคลองปะติ๋ม หนึ่งตัว เอาละเออ แค่มันยากเดี๋ยวมันเข้า
อืม
ไป
ไปตัวไผ่มาได้นะตัวตัวเก่านั่นนี่
จับเลยเนอะ
หน้าปีกุกแล้วมีก็จะ
เอาเลย อ๋อมันนี่ โอ้โห
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาถังขึ้นมาตัว
โอ้ยโอ้ย ปลากัน
มาถังมาให้แพงกลับนี่มา
โอ้ยกดกดกด ไปก้นไปก้นเอา ไปก้นละ
การในทางนี้ก็มีหนึ่งนะโปนี่
นี่
ไปเดี๋ยวเราก่อยไปดูผลงาน ที่บ้านนะเจ้าเนาะเทอยู่ในคลองพอเนาะ อะไรแหม ปู อันนี้มันป่นแต่เทพอผลงานนะเจ้า
ยังงามอยู่นั่น
มาให้เดียว
ไอ้เดียวยังเก็บได้เอาไปเลย มาขัง
นี่ป๊าดตัว น้อง โอ้ย มา น้องมาดูผลงานเจ้ายายมอนส่งกำเดียวหาแป๊บเดียวเองเนาะก่อนกินข้าวแรงเจ้า นี่ ปูนี่ปูของยายมอนนี่ นี่ช่วงนี้ยายมอนว่าจะเอาทำน้ำปูเนาะ สะสมไปทำน้ำปูนะ ขอบคุณนะเจ้าทุกการรับชมนะเจ้าเดี๋ยวปูช่วงนี้จะปล่อยแกไว้ก่อนนะเจ้ารวบรวมไปทำน้ำปูเด้อนี่พอเด้อ ล้างทำความสะอาดมาละ บุญนี่เนาะน้ำปูนี่ตำกำลังหม้อเลยเจ้า ไปเอาปล่อยไว้ก่อน ปล่อยบ่อนี่แหละ
ไป เก็บไว้ก่อน
สะสมไปเรื่อยๆ